สวัสดีครับอยู่กับผมครับช่องเสี่ยบิ๊กรถบ้านสก้าวเจริญยนต์ครับผม วันนี้ซื้อรถเข้ามาใหม่นะครับผมก็ มารีวิวให้ดูนะครับซื้อเข้านะครับยังไม่ได้ล้างนะครับคันนี้ เป็นรถเป็นตู้ทึบนะครับผมรถวิ่งงานนะครับคันนี้ใครหาอยู่นะครับรถพร้อมวิ่งงานเลยครับเป็นตู้ทึบ นี่ครับผม เพิ่งซื้อเข้ามาเมื่อกี้เลยนะครับผมเถ้าแก่ไปขับมาเมื่อกี้เลย นี่ครับ สวยงามมากครับคันนี้ ยังไม่ได้ล้างนะครับนี่ มีล้อแม็กพร้อมเลยนะ มีล้อแม็กมีพร้อมมีตู้ทึบพร้อมเลยนะครับนี่ นี่ครับผม ใครหาอยู่นะครับนี่ ใครหาไป วิ่งงานวิ่งอะไรนะครับนี่ สอบถามได้นะครับผม เต็นท์เรามีให้เลือกหลายรุ่นเลย มาดูข้างหน้ากันครับ หล่อครับล้างไปในสวยแน่นอน ล้างแกะติ๊กเกอร์ออกขัดสี ครับแต่ก็เพิ่งซื้อเข้าครับนี่ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้แต่งตัวอะไรเลย เดี๋ยวเอาไปล้าง แกะติ๊กเกอร์ออก สวยกว่านี้ครับดูภายในนะครับ นี่ครับภายใน รถวิ่งอยู่ 190,000 ครับเนี่ย ยังสวยครับรถใช้มือเดียวครับผม เป็นไฟฟ้านะครับเนี่ย กระจกไฟฟ้า กระจกไฟฟ้านะครับ สวยครับเดิมนะครับ เดี๋ยวล้างเสร็จจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็รถเราก็จะคัดเข้ามาก็แบบนี้แหละครับนี่เอาแต่รถสวยๆมาครับ ให้ลูกค้าได้เอาไปใช้งานก็ได้คุ้มกับราคาที่ซื้อไปเนาะเพราะว่าราคารถคันหนึ่งนี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ราคารถคันหนึ่งนี่ หลายแสนเลย นี่ครับผม มีท่อออกท้ายนะครับ ของ Boy ECU นะครับนี่ รถก็ นี่ครับ สวย ไม่มีชนไม่มีอะไรมานะครับนี่ สวยงามมากเลยไปดูฝั่งนั้นกันบ้าง นี่ครับผม ตรงนี้หลุดเดี๋ยวค่อยซื้อใส่ใหม่นะครับนี่ มันหลุด โอ้ยมันหักเลยดินี่ ครับเดี๋ยวค่อยซื้อใส่ใหม่ มันเปิดไม่ได้นะฝั่งนี้ นี่ครับผม ก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ไปเจอกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ